กับผมนายอดิศร เพียงเกษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ภูมิลำเนาจังหวัดขอนแก่น วันนี้จะเป็นการดีอย่างยิ่งกว่า ทุกครั้งนะครับ ที่กกต.มา เยือนที่สภาผู้แทนราษฎรเรา สิ่งที่ผมอยากเห็น คือ ผมอยากเห็น กรรมการการเลือกตั้งทั้ง7ท่าน ได้เสียสละเวลา มาพบเราที่สภาผู้แทนราษฎร จะเป็นสิ่งที่ดีครับ มิใช่ว่าเลขาธิการและคณะมาแล้วไม่มีความสำคัญนะครับ ท่านมีความสำคัญ เราบางสิ่งบางอย่างอยากจะพูดกับคณะกรรมการทั้ง7คนโดยตรง วันนี้ขอส่งความปรารถนาดี ไปหากกต.ทุกท่านครับ มาสภา เขาย้ายสภามาอยู่ตรงนี้เป็นสภาใหม่นะครับท่านมาไม่ถูกแล้วครับ ครั้งต่อไป ผมฝากท่านเลขาธิการกกต.ซึ่งเป็นอดีตข้าราชการสภาของเรา บอกท่านประธานซึ่งเป็นนักการทูต มีอดีตนักการทูตมีอดีตผู้ว่า มีอดีตผู้พิพากษา มีอดีตปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีนักวิทยาศาสตร์นักรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ มาที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับเราไม่กัดท่านหรอก เราอยากปรึกษาหารือให้องค์กรอิสระได้เคารพสภา สภาก็จะได้ส่งเสียง ความคิดเห็นไปหาท่านโดยตรง ไม่อยากผ่านท่านเลขา เลขามาหลายครั้งแล้ว ก็อ่านเอกสารต่างๆนี้แหละครับ ผมอยากพูดประเด็นว่าการที่มีกกต.นี่ ปัจจุบันนี้ การเลือกตั้งทุกระดับ กับการเลือกตั้งในอดีต ที่กระทรวงมหาดไทยดูแลเนี่ย มันเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร มีกกต.แล้วการเลือกตั้งสุจริตยุติธรรม จริงหรือไม่ ตอนเลือกตั้งอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย เขาทำหน้าที่ได้ดีหรือต่ำต้อยกว่ากกต.ปัจจุบัน คำตอบ เขาตอบว่าเหมือนกันนั่นแหละ คณะกรรมการการเลือกตั้งย่อว่าเป็นกกต.แต่บางคนบอกว่าเป็นคณะกรรมการของคนตาบอด กกต.เนี่ยแปลว่าคณะกรรมการคนตาบอด โทษนะครับเขาแปลอย่างนั้น การเลือกตั้งท้องถิ่นท่านไม่เห็นเหรอครับ ไม่ว่าเทศบาล ไม่ว่าอบต.หรือนายกอบจ.ที่จะเลือกตั้งกันทุกวันเนี้ย ท่านไม่เห็นว่าเขาทำการเลือกตั้ง ตรงกันข้ามกับสโลแกนของท่าน ท่านไม่เห็นคนซื้อสิทธิ์ขายเสียงเลยหรือ ท่านอยากให้การเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นอย่างนี้ต่อไปใช่ไหมครับ ไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงจริงๆใช่ไหม ท่านประธานกกต.ไม่ว่าเลือกที่ไหนนะครับ ผมเกิดจากการเลือกตั้งที่กระทรวงมหาดไทยดูแล ใช้การปราศัย คนปราศัยคนก็เลือกคนมีเงินเขาก็เลือกคนมาตามกระแสพรรคเขาก็เลือก มาปัจจุบันผมเป็นห่วงครับ เลือกตั้งท้องถิ่น มันไม่ใช่100 บาทมันไม่ใช่500 บาทมันเป็นใบสีเทาแล้วเป็นพันเป็นครอบครัวละหมื่นก็มี กกต.ตาบอดเห็นไหมครับ พูดกันตรงไปตรงมาอย่าโกรธกันครับ ผมอยากให้ท่านได้ปรับปรุงว่า ถ้าท่านไม่มีความสามารถทำการเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมยุบกกต.ซะให้กระทรวงมหาดไทยเขาจัดการเลือกตั้งแบบเดิม เพราะบุคลากรต่างๆที่อยู่ในหน่วยเลือกตั้ง ก็เป็นบุคลากรขององค์กรท้องถิ่นของตำรวจ ของ กำนันผู้ใหญ่บ้านมหาดไทยทั้งนั้น ท่านอยู่ไปทำไมครับ จงครึ่ม1 กุมภาเนี่ย ท่านไม่เห็นเหรอ ผมจะจูงแขนไปดู7 คนแน่นอนผมบอกว่าท่านดูไม่ได้ละเอียดรอบคอบทุกเขตเลือกตั้ง แต่มันมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ถ้าการซื้อสิทธิ์ขายเสียงไม่มีกกต.ไม่มีประสิทธิภาพ ไม่มีใครอยากใช้เงินหรอกครับ การเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมให้สมกับเป็นท่านอยากเป็นองค์กรอิสระ จนป่านนี้มันอิสระอะไรนะครับ ถ้าทำไม่ได้ผมจะทำป้ายที่สวยงามคณะกรรมการคนตาบอดไปติดเปลี่ยนจากคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ท่าน โทษนะครับท่านแสวงครับ ผมพูดผ่านไม่ใช่พูดให้ท่านนะ พูดไปถึงท่านประธานกกต.ซึ่งเป็นอดีตทูต น้องนุ่งผม เป็นปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ดีครับจบวิศวะ ความยุติธรรมในสายตาวิศวะ ความยุติธรรมในสายตารัฐศาสตร์นิติศาสตร์ ความยุติธรรมของศาล2 คน แต่ว่าเขาอยู่สูงเกินไป กฎหมายมีที่เลี่ยงทั้งนั้น ถ้ากกต.เอาจริงครับ เขม็งเกลียวเอาจริง ไม่ให้มีการซื้อสีขายเสียงประเทศชาติมันสุจริตประเทศชาติก็จะเจริญ การเลือกตั้งท้องถิ่น จังหวัดและเลือกตั้งสส เลือกตั้งสวขณะเลือกตั้งสวลงทุน 2,500 เขามีหัวกันนี่กกต.ตาบอดไม่รู้เรื่องเลย ใช่ไหมใช่ พูดแล้วชักมีอารมณ์ครับ แล้วจะมีกกต.ไว้ทำไม ถ้ารักษาความยุติธรรม โปร่งใสไม่ได้ ก็เอาคืนให้กระทรวงมหาดไทยเขาทำเถอะครับ ต้องตอบกับผมนะครับ มีเพื่อนหลายคนว่าท่านจะเสี่ยงเหรอ วันนี้พูดกับกกต.ผมถูกยุจากสสกาฬสินธุ์ครับสสหมูเลยนั่งต่อหน้าผมเนี่ย ลูกพี่พูดเลย ไม่มีใครต้องการจะซื้อสิทธิ์ขายเสียงถ้ากกต.เอาจริง ไม่ใช่แบบยักษ์วัดแจ้งวัดโพ แล้วพอได้ใบขาวใบนั้นวิ่งเต้นกันได้เลยจริงหรือเปล่า โทษนะครับ ขอบคุณนาฬิกาหมดเวลาถ้าอย่างนั้นผมจะพูดไปอาจจะมีความผิดมากกว่านี้ จึงขอฝากด้วยความสุจริตนะครับ ท่านเลขาธิการครับท่านแสวงบุญมีขออนุญาตเอ่ยนาม ได้โปรดบอก กกต.ทั้ง7ท่านว่าสภาผู้แทนราษฎรตั้งอยู่ที่ถนนทหารเกียรติกาย ครั้งต่อไปผมมีโอกาสคงจะมีโอกาสได้พบกับกกต.ทั้ง7ท่านหรือ1ใน7ท่านเป็นตัวแทนมาพร้อมกับคณะกรรมการซึ่งเป็นแขนเป็นขา ที่ปัจจุบัน จะได้จับเข่าคุยกันเพื่อให้ ระบอบประชาธิปไตยการเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมครับ ขออนุญาตอย่าให้ผมนำป้ายคณะกรรมการคนตาบอดไปติดเลยนะครับอยากให้มีป้ายเดิมุคือคณะกรรมการการเลือกตั้งครับขอบคุณครับ
ก็ค ณอดิศรครับ